รีรอที่จะเข้าใจความจริง
ไม่ควรที่จะรีรอที่จะเข้าใจ ที่ไม่มีตัวตนนะคะ
ค่ะ ถ้ามีคนบอกคุณกนกวรรณว่า อย่าเพิ่งรู้เลยว่าไม่ใช่เรา ทำไมถึงต้องให้รอล่ะ ก็เป็นเรามาตั้งนานละ ที่จะรู้ว่าไม่ใช่เราเนี่ย ควรจะรอต่อไปอีกหรือเปล่า รอไปก็เหมือนเก่า เหมือนเดิม ที่ไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นถ้ามีคำพูดบอกว่ายังไม่ต้องรู้หรอก อย่าไปรู้เลย อย่าเพิ่งรู้เลย เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะไม่ได้หมายความว่าเราต้องเชื่อทุกคำที่ใครพูดแต่ฟังแล้วก็พิจารณาแล้วก็เข้าใจว่าถูกหรือเปล่า ก็เป็นเรามาตั้งนาน หลายแสนโกฏกับชาติ แล้วก็ไม่รู้ว่าความจริงไม่มีเรา แล้วก็จะให้ไม่รู้ต่อไป อย่าเพิ่งไปรู้เลย ว่าไม่ใช่เรา ถ้าคำพูดนั้นเป็นอย่างนั้น ไม่ให้คนอื่น เห็นประโยชน์ของการที่ว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งมากกว่าจะรู้ว่าไม่ใช่เราจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่ฟังแล้วรู้เลย ว่าไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นถ้าไม่เริ่มฟังให้เข้าใจก่อน แล้วจะเริ่มเมื่อไหร่ ระหว่างที่ไม่รู้ว่าไม่ใช่เราก็เป็นเราต่อไปอีก
คือเขาบอกว่าศึกษาไปว่าไม่ใช่เราแต่ก็ยังเป็นเรา
ถูกต้องค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ เป็นเรามานานแสนนานแค่ฟังแค่นี้ เพียงได้ยินได้ฟังว่าไม่ใช่เรา แต่ก็ถ้าได้ยินได้ฟังว่าไม่ใช่เราและไม่ใช่เราจริงๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ต้องทรงแสดงพระธรรมมากมาย
แต่ความผูกพัน
ความผูกพันเป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นค่ะ
นี่ไงคะ อย่าเพิ่งไปรู้เลยว่าเป็นธรรมะเลยค่ะ จะได้ผูกพันต่อไปหรือยังไง หรือต้องรู้ค่ะ แม้ความผูกพันซึ่งมีอยู่ตลอดเวลา มีใครบ้างที่ไม่มีความผูกพัน ไม่มีความติดข้อง เพราะไม่รู้ก็ต้องมี เพราะฉะนั้นจะค่อยๆละคลายลดน้อยลงไปได้ ก็ต่อเมื่อมีความเข้าใจถูกต้องเพิ่มขึ้น ถึงขั้นที่สามารถที่จะดับการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนก็เป็นละความผูกพันที่ยึดถือธรรมะว่าเป็นตัวตน ลองถามตัวเองว่าอะไรทำให้รีรอ ความเป็นเรา ทุกอย่างไม่พ้นจากความเป็นเรา เพราะฉะนั้นจะเอาความเป็นเราไปละความติดข้องว่าเป็นเราได้อย่างไร แม้แต่คิดจะรีรอใครคิดใครต้องการอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของโลภะนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดมาก ตราบใดที่ไม่เห็นโลภะละโลภะไม่ได้ ใครจะรีรอบ้างคะ ก็ไม่ได้ ใครจะไม่รีรอ ก็ไม่ได้ เพราะเข้าใจถูกต้องว่าเป็นธรรมะเท่านั้น ตอนนี้รู้กันแล้วทุกคนใช่ไหมคะ ที่รีรอนั้นคือโมหะกับโลภะ เพราะไม่รู้ประโยชน์ของการที่จะเข้าใจถูก แล้วก็รีรอด้วยความเป็นเรา เพราะไม่อยากจะรู้ความจริง
ขอเวลาไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ขอทำงานก่อน ขอไปสนุกสนานรื่นเริงก่อนก็มี
เขาทำงานเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเขาทำงานเมื่อไหร่ ขณะไหนที่เขาบอกว่าเขาทำงาน
ขณะที่เขาไปปฏิบัติงานต่างๆ
ค่ะ แล้วเวลาอื่นมีไหม
เวลาอื่นก็มีครับ
แล้วทำอะไรไม่ได้ทำงานเนี่ย
พักผ่อนครับท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ว่าไม่ได้เข้าใจธรรมะ คิดว่าทำงานฟังธรรมะไม่ได้
คือ
เข้าใจธรรมะไม่ได้ ศึกษาธรรมะไม่ได้ เวลาที่เหลือต้องพักผ่อน เพราะฉะนั้นสำหรับเขาเวลาฟังธรรมะไม่มี ไม่รู้จักพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ โดยที่ว่าไม่ได้ฟังพระธรรม และไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทีนี้พูดถึงผู้ที่สนใจที่จะศึกษาพระพุทธศาสนานะครับ แต่พอสนใจแล้ว เขาก็ยังรีรอที่ยังจะไม่เข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริง อยากจะคิดว่าขอเจริญกุศลอย่างอื่นก่อนได้ไหม
ค่ะ
ศึกษาเรื่องอื่นก่อน
จนเมื่อไหร่นะคะ จะไปทำอื่นก่อนหมดเลย และจนเมื่อไหร่จะได้ฟัง
จนตายแล้วก็ไปเรื่อยๆไม่ได้ฟังธรรมะ
ก็ไม่ได้ฟังธรรมะ เพราะฉะนั้นไม่มีวันที่จะเข้าใจเมื่อคิดอย่างนี้
ก็ดูเหมือนว่าความเป็นเราเนี่ยไม่อยากจะเข้าใจว่าไม่เป็นเรา
เพราะฉะนั้นก็เป็นอวิชชา เป็นโลภะ เป็นอกุศลทั้งหลายนั่นเอง ไม่เห็นคุณของการที่ได้รู้ความจริงของสิ่งที่มี ไม่รู้จักพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงพระมหากรุณาตรัสทุกคำละเอียดยิ่ง เพื่อให้บุคคลที่ได้ฟังสามารถเข้าใจและเข้าถึงความจริง
แล้วตรงข้ามนะครับ อะไรที่จะไม่รีรอ ไม่ประวิงเวลา ไม่อ้างโน่นไม่อ้างนี่ ที่จะเข้าใจความจริงของสิ่งที่มีที่ปรากฏ
เห็นประโยชน์สูงสุดในชีวิต ทั้งชีวิตเนี่ยขณะไหนมีค่าที่สุด รับประทานอาหารอร่อยกันเกือบจะทุกมื้อเลยไหมคะ แล้วไปไหน ก็แค่หมดไป หมดไป อาหารอร่อยก็แค่ขณะที่รสปรากฏ สนุกสนานรื่นเริงก็หมดไป หมดไป มีอะไรบ้างคะ นอกจากความไม่รู้และความติดข้อง เพราะฉะนั้นไม่เห็นว่าอะไรเป็นประโยชน์จริงๆ เพราะว่าถ้ารู้ว่าเป็นประโยชน์มีหรือที่จะทิ้งประโยชน์หรือละประโยชน์นั้น ถ้ารู้และเข้าใจจริงๆว่าประโยชน์สูงสุดก็คือการที่จะสามารถเข้าใจความจริงซึ่งยากที่จะเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นแต่ละคนที่มาฟังธรรมะวันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย เพราะเห็นประโยชน์หรือเปล่า ถ้ายังเห็นว่าสิ่งอื่นสำคัญกว่า ก็ไม่ฟังแน่ เพราะว่าสิ่งอื่นสำคัญกว่า แต่ผู้ที่เห็นประโยชน์ไม่ละสักโอกาสที่จะได้ฟังธรรมะ แต่ว่าไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นอกุศลที่สะสมมาแล้วมากมายนั่นเองก็กั้นทำให้ไม่มีกำลังพอที่จะเห็นประโยชน์ของธรรมะ
แต่ว่าอะไรนะที่จะทำให้ผู้ที่ยังมีความเป็นตัวตนอยู่มากมายเริ่มที่จะไม่รีรอที่จะเข้าใจความเป็นจริงทั้งๆที่ยังมีตัวตน
คนในโลกนี้นะคะ หลากหลาย เพราะว่าแต่ละหนึ่งเป็นธาตุหรือธาตุ แล้วก็สมมุติเรียกกันว่าคนบ้างอะไรบ้าง แต่ความจริงไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุ เป็นธาตุแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าแล้วเราจะทำอะไรเขาได้ พวกเดรัจฉีในสมัยพระพุทธกาลก็มีมาก ไม่มาเฝ้าไม่ฟังธรรม ไปบอกให้เข้ามาเขามาไหมเพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงก็เข้าใจในความเป็นธาตุว่าธาตุใดก็ต้องเป็นธาตุนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่ฟังธรรมะทุกท่านหรือผู้ที่ไปฟังธรรมะที่มูลนิธิหรือที่นี่นะคะ ก็ต้องเป็นผู้ที่ตรงในการมา ตอบแทนคนอื่นได้ไหมคะ ว่ามาทำไม อาหารเช้าที่นี่อร่อย อาหารกลางวันก็อร่อย และก็มีโอกาสได้พบปะคนนั้นคนนี้สนทนากัน แล้วได้ฟังธรรมะนิดๆหน่อยๆ หรืออาจจะไม่ฟังก็ได้คุยกัน เพราะฉะนั้นแต่ละคนเป็นแต่ละหนึ่งจริงๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่ตรงสำหรับตนเอง ไม่ต้องไปเดือดร้อนถึงคนอื่น เพราะเหตุว่าเดือดร้อนไม่มีประโยชน์ ร้องไห้ไม่มีประโยชน์ ทุกอย่างที่เป็นอกุศลไม่มีประโยชน์ ความหวังดีที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจธรรมะ แต่เขาไม่สนใจก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าไม่ใช่สิ่งที่เป็นอัตตาที่ใครจะทำได้เลย แต่ว่าทั้งหมดถ้าเข้าใจในความเป็นอนัตตาแล้วก็มั่นคงขึ้น ในความแม้ขณะนี้นะคะ ก็เป็นธรรมะทั้งหมด